Earth Sakura Film. Like, subscribe, notifications.
ตามที่เอิร์ธขึ้นให้เห็นเมื่อกี้เลยนะครับ เกมซากุระอัปเดตเวอร์ชัน 1.045.00 นั่นเองนะฮะทุกคนแล้วก็เพิ่มมาพวกเสื้อผ้าตุ่มหูนะครับ แล้วก็ทรงผมนะ แล้วก็ใบหน้าเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะฮะทุกคน เราก็จะไปดูส่วนของใบหน้าก่อนนะฮะทุกคน ใบหน้าเอิร์ธสังเกตว่าใบหน้าเก่าๆเนี่ยมันดูแปลกประหลาด แล้วก็ดูตาโตๆแปลกๆด้วยนะฮะ เอิร์ธว่าใบหน้าที่เอิร์ธใช้อยู่ปกติตอนเนี้ยดูโอเคที่สุดแล้วนะฮะทุกคน ผู้หญิงก็เช่นกันนะฮะ เอิร์ธมองว่ามันตาดูตี่ๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะทุกคน ตาเมื่อกี้แปลกๆหลอนๆนะฮะ ตาใหม่ๆด้วยแหละนะ เราก็อาจจะไม่ชิน เอิร์ธชอบตานี้สุดแล้วนะฮะทุกคน ทรงผมผู้ชายเป็นทรงผมยาวนะฮะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทรงผมที่เอิร์ธค่อนข้างชอบเลยนะ แล้วก็อันนี้นะฮะทุกคน ทรงผมแบบอัยการด้วยนะฮะ ของผู้หญิงทรงผมเนี่ยเอิร์ธว่าเอิร์ธชอบสุดแล้วนะ ตรงเนี้ยแล้วก็ทรงเนี้ยก็ดูเป็นสาวสกอยนะฮะ ไม่เหมาะสมนะคำเนี้ย แล้วก็ทรงเนี้ยชอบเหมือนกัน เหมาะกับทำการ์ตูนพวกราชวงศ์อะไรประมาณนี้ แต่เอิร์ธชอบทรงนี้สุดแล้ว เหมาะกับการทำเป็นคุณนายนะครับ ลั่นทม ส่วนนี้ก็ Convenience Store Uniform นะครับทุกคน ส่วนนี้ก็ Casual World Winner นะครับ 13 แล้วก็อัน 14 15 มาหมดเลยนะครับทุกคน ผู้หญิงก็มี Convenience Store Uniform นะครับ แล้วก็ Casual Winner 5 แล้วก็ 6 นะครับทุกคน ผู้หญิงอัปเดตมาแค่ 5 ชุดเท่านั้นนะ แต่ถ้าเรื่องทรงผมเนี่ยครับทุกคน เอิร์ธว่าผู้ชายน่าจะมีมากกว่านะ แล้วนี่ก็จะเป็นตุ้มหูนะครับทุกคน ครั้งแรกของการเอาเข้ามาเลยนะครับ มีถึง 16 อันเลยด้วยกันนะฮะทุกคน ของผู้หญิงนี่เอิร์ธชอบตุ้มหูสีทองสุดแล้วนะ ผู้ชายก็ติดตุ้มหูได้เหมือนกันนะครับทุกคน NPC ในเกม คนแก่ก็ติดได้ เด็กก็ติดได้นะครับทุกคน หมายถึง NPC ของพวกเราอะนะ และนี่ก็จะเป็นพอเข้ามาในเกมปุ๊บนะ ตุ้มหูหายไปแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ คือเอิร์ธไม่ได้เอาออกนะฮะทุกคน เกมมันเพิ่งอัปเดตด้วยไง อาจจะบั๊กก็ได้ แต่พอทำกับตัวละครอื่นเนี่ยครับทุกคน ตุ้มหูมันไม่หายนะ คือเอิร์ธว่าเราน่าจะต้องมาใส่อีกทีในเกมนะฮะทุกคน ดูดิขนาดผู้ชายยังหายเลยว่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่มีนะฮะทุกคน แต่ว่าพอตัวละคร Little Girl ใส่เนี่ยคือมันมีนั่นเอง แล้วก็ไอเทม Edit ไม่มีนะฮะทุกคน ไม่มีเพิ่มเข้ามาแล้วนะ แต่ทว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับทุกคน นั่นก็คือสีหน้านั่นเองนะ ดูดิ มีสีหน้าเพิ่มเข้ามา เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับทุกคน เนี่ย อย่างเช่น หลับตาข้างหนึ่ง หลับตาไม่เท่ากัน ยิ้มนะครับ แก้มป่องนะฮะทุกคน ปากจู๋ก็มีนั่นเองนะครับทุกคน อย่างอื่นก็มีเหมือนเดิมหมดเลยนะครับทุกคน ชอบแก้มป่องสุดแล้วทุกคน มันดูแบบตลกอะ ตรงนี้เขาแค่เปลี่ยนภาพใหม่นะครับทุกคน แต่ลักษณะการใช้ยังเหมือนเดิมนะครับ ผู้หญิงก็เช่นกันนะฮะทุกคน ปรับได้ทั้งหลับตาข้างหนึ่ง หลับตาลืมตาไม่เท่ากันนะฮะ แก้มป่องปากจู๋ทำได้หมดเลยนั่นเองนะครับ ดูที่ผอ.ครับ เขามีตุ้มหูนะ ฝังเข้าไปในเนื้อเลยนะครับทุกคน แต่ตัวละครเราดันไม่มีเว้ย น่าจะบั๊กนั่นแหละนะทุกคน เพราะว่าเกมมันเพิ่งอัปเดตมานะ คือเอิร์ธเห็นมาอีกทีจากช่องพี่บุ๊กนะฮะทุกคน โอเค เทสดีแล้ว ย้อนยุคมากกว่าไหม อ่ะ มาปุ๊บก็โดนปลางับหัวเลยครับทุกคน รอบนี้เอิร์ธมองว่าหน้าของมาโกโตะเนี่ยดูแปลกๆว่ะทุกคน ไม่รู้นะว่าเอิร์ธคิดไปเองหรือเปล่า มาโกโตะเนี่ยหน้าดูแปลกๆว่ะ ถ้าเอิร์ธทำละครนี่หน้าตาจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย หมายถึงเรื่องคุณนายลั่นทมนะครับทุกคน ดูดิ แต่ปรับหน้าได้ก็คือดูดีนะครับทุกคน แบบแปลกๆอะนะ เนี่ยทุกคน ชอบสุดละ ท่าทางของมาโกโตะนะฮะทุกคน อ้าปากได้นี่คืออ้าปากกว้างเลยนะ ดูเจ้าเล่ห์ว่ะทุกคน ดูดิ แล้วก็มีแบบว่าปิดปากไม่สนิทด้วย แก้มป่องก็มี ตลกดีนะฮะทุกคน โอ้โห อ้าปากแล้วอ้ากว้างเลยว่ะ เดี๋ยวเอิร์ธว่าเอาไปทำเรื่อง SCP นี่ดีกว่า 096 นะ
นี่นายก่อกวนเวลาการกินอาหารของฉันนะ
โอเค เราไม่ก่อกวนเขาแล้วดีกว่านะฮะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ไปอัปเดตเกมกันได้นะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ Earth Sakura Film ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย